เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่สันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเหรียญแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรงเพราะฉันคือลูกรักจากร้านไม่แกงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผนเงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้นไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่าน คลิปนี้นะคะ ก็เป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคนะคะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงวันที่ 15 มิถุนายนถึง 17 กรกฎาคม 2568 นะคะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อมงคลเสริมดวงนะคะ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ เริ่มกันที่เรื่องของดวงดาวก่อนนะคะสำหรับคราวนี้เนี่ยอาทิตย์นะคะได้มีการย้ายเข้ามานะคะ สถิตที่ ราศีมิถุนนะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่อาทิตย์อะ โดยส่วนตัวของอาทิตย์แล้วแทนด้วยเลข1นะคะ ซึ่งเป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ เป็นพลังงานที่แบบสูงอยู่แล้วอะนะคะ เป็นพลังงานของความโดดเด่นอยู่แล้ว และคราวนี้เขาได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคอีก นะคะ ต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งที่เกี่ยวกับเกียรติยศ ชื่อเสียง ความโดดเด่นนะคะ และมาอยู่ในเรือนการเงินของคุณด้วยนะคะ มาอยู่ในเรือนกระดุมพระ คือเรือนการเงินของชาวพฤษภนะคะ เขามาจากเรือนที่เรียกว่าเรือนพันธุนะคะ พันธุกระดุมพระนะคะ พันธุมากระดุมพระเกี่ยวกับในเรือนพันธุก็จะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง เกี่ยวข้องกับ บ้านที่อยู่อาศัย เกี่ยวข้องกับแม่ เกี่ยวข้องกับ ญาติมิตรนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับมรดก เพราะฉะนั้นนะคะ อาทิตย์เนี่ยเวลาที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ พูดโดยรวมๆอย่างที่ส้มเคยพูดอยู่ตลอดเวลาว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์มีโอกาสได้ในเรื่องของบ้านใหม่รถใหม่นะคะหรือว่าโอกาสงานเงินก้อนใหญ่ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่โดดเด่นมากๆที่ชาวพฤษภจะได้รับนะคะในช่วง1เดือนประมาณ1เดือนต่อจากนี้เนาะกลางเดือนมิถุนาถึงกลางเดือนกรกฎา โดดเด่นมากๆก็คือเป็นในเรื่องของบ้าน <laughs> นะคะอาจจะมีในเรื่องของบ้านใหม่เกิดขึ้นนะคะมีการยกย้ายเกี่ยวกับในเรื่องของบ้านใหม่นะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของอาจจะเป็นมรดกเนาะ นะคะได้รับเป็นมรดกนะคะหรือได้รับเป็นเงินนะคะเป็นเงินก้อนใหญ่กว่าที่เคยนะคะเป็นโอกาสนะคะในเรื่องของงานแล้วก็มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วยนะคะ ส้มมองว่าคราวนี้เนี่ยหลายคนนะคะอาจจะมีโอกาสนะคะที่ จะได้ทำงาน เหมือนกลับมาทำงานใกล้บ้านอะเพราะว่าในเรือนพันธุอะเกี่ยวข้องกับบ้านเกิดด้วยภูมิลำเนาเกิดบ้านเกิดเพราะฉะนั้นอะส้มมองว่าจะมีหลายคนหลายท่านนะคะที่อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานหรือได้รับโอกาสนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเนี่ยได้มีการเดินทางมาอยู่ใกล้บ้านประมาณนี้เลยนะคะอ่ะโอเคมาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันบ้างนะคะว่ามีอะไรเพิ่มเติมเนาะเมื่ออาทิตย์มาอยู่ในเรือนการเงินของคุณนะคะ ใบแรกนะคะขึ้นไพ่7ดาบนะคะ7ดาบหัวกลับนะคะแล้วก็ขึ้นไพ่ The Chariot นะคะ ส้มมองว่ามีโอกาส เกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามานะคะมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามานะโดยเฉพาะในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะมีเกณฑ์ชีพจรลงเท้าเลย นะคะมีเกณฑ์ชีพจรลงเท้านะขึ้นไพ่ The Chariot นะคะมีเกณฑ์ชีพจรลงเท้าเกี่ยวกับเรื่องของการงานต่างๆบางคนมีงานที่ไม่ต้องเดินทางก็ได้เป็นงานเกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้แบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ เป็นงานที่เกี่ยวกับ การเดินทางการขนส่งเกี่ยวกับต่างประเทศหรือว่าต้องเดินทางจริงๆก็ได้นะคะก็จะมีโอกาสงานใหญ่ๆแบบนี้เข้ามาบอกเลยว่าพลังงานนะคะในเรื่องของการงานการเงินน่ะดีมากจริงๆนะคะมีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า คุณยังไม่อยากรับงานตอนนี้ก็มีนะคุณจะรับแต่เฉพาะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณไหว คุณจะไม่แบกอะไรเยอะเกิน ต้องบอกแบบนี้นะคะ The Lovers นะคะเสน่ห์ ด้วยความที่ชาวพฤษภอะเป็นราศีดาวศุกร์เป็นราศีที่มีเสน่ห์มากอยู่แล้วคราวนี้เมื่อคุณรู้จักใช้เสน่ห์ นะคะไปกับการทำงานมันดีมากๆค่ะหลายคนได้รับโอกาสจากนายเก่า ที่ทำงานเก่าเป็นโอกาสเดิมๆอะแต่มาเพิ่มมาใหม่ นะคะ ดีมากๆ ไพ่ขึ้นไพ่ใบใหญ่2ใบเลยนะคะ ในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงบางคนตำแหน่งงานมีการอัปเกรด มีการเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ในเรื่องของเกียรติยศความโดดเด่น นะคะ แล้วก็ในเรื่องของเสน่ห์นะคะ ที่ทำงานร่วมกับผู้อื่นหรือทำงานเป็นทีมได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาส มีคนทุกเพศเลยที่รู้สึกว่าชอบคุณนะคะ อยากให้โอกาสกับคุณ คือบางคนน่ะมีลักษณะของ ในเรื่องของแบบ เขาถูกใจเสน่ห์คุณด้วยอ่ะ ไม่ใช่แค่ว่า เขาอยากให้คุณ ทำงานให้เขาหรือทำงานร่วมกับเขาอย่างเดียวนะ แต่เขารู้สึกถูกชะตาถูกใจกับเสน่ห์ของคุณด้วย <laughs> นะ บางคนคือมาทั้งความรักแล้วก็มาทั้งงานพร้อมกันเลยอ่ะ จะเป็นสายนั้นน่ะ เป็นสายเปย์ที่เข้ามาหาคุณน่ะ มุ่งตรง <laughs> มาหาคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย อยากจ้างคุณไปทำงาน อยากให้คุณทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ ในช่วงเดือนกรกฎานะคะ ส้มมองว่าในเรื่องของการมูฟจริงจังจะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนกรกฎาคุณค่อนข้างคิดเยอะมากๆ แล้วก็ทำงานเยอะแต่ยังอยู่ในที่เดิมๆอยู่ นะคะ ทำงานเยอะ ทำงานหนักนะคะ สิ่งที่ต้องระวังคือเวลาช่วงที่ทำงานเยอะคุณอาจจะลืมเสน่ห์ ของตัวเองไป นะคะ เพราะฉะนั้นให้ ใจเย็นๆ อย่าไปทำงานหนักเกินตัวนะ บางทีพอทำไปแล้วมันแบบ มันติดเนาะ มันไหลนะคะ ในเรื่องของการทำงานเยอะๆ เพราะฉะนั้นเอาพอประมาณเนาะนะคะ ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมพลังงานกลับมาดีมากๆนะคะ ขึ้นไพ่ Queen of Cups นะคะ จะได้โอกาสจากบุคคลเพศหญิงนะคะ โอกาสในเรื่องการงานต่างๆ จากบุคคลเพศหญิงด้วยนะคะ งานในเรื่องของน้ำอาหารความสวยความงาม งานอะไรก็ได้ที่คุณเอาในเรื่องความสวยความงามเข้ามา ความแบบนิ่มนวล ความสวยความงามเสน่ห์นะคะ แบบเฟมินินเข้ามาจะดีมากๆค่ะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากๆนะ ในเรื่องโชคลาภนะคะ ถ้ามีนะคะจะมาจากThe Sun เด็กหรือคนท้องหรือชาววันอาทิตย์ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาจากThe Tower คือทะเบียนรถที่เคยมีการเฉี่ยวอะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ส้มมองว่าการที่คุณน่ะรับพลังงานน่ะ ข้างนอกบ้างอะรับพลังงานแสงแดดจะทำให้คุณมีโชคลาภมากขึ้นนะ เลขนำโชคนะคะได้106 นะ 106 เหมือนออกไปแล้วเลยเนาะ อาจจะมีซ้ำค่ะเลข6 เพราะคราวนี้เลข6คือ ได้ตำแหน่งดีละ นะคะ เลข6เนี่ยจะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะคะ แล้ว1นะคะก็เป็นราชาโชคด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น 106 น่าสนใจนะคะ บอกเลย โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะ ขอให้ชาวพฤษภมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่ารวยนักเงินเข้าเป้าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงโหวตกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญเกิด